ต่อมาผมจะมาพูดถึงวิธีการทำฉากจบแบบที่ สอง ในเกม Contra Hard Corps นะครับ หลังจากที่คุณผู้ชมจบฉากที่ หนึ่ง แล้วจะมีตัวเลือกขึ้นมา ให้คุณผู้ชมเลือก Rescue the Research Center นะครับ เสร็จแล้วทีนี้คุณผู้ชมเล่นไปเรื่อยๆ จนมาถึงฉากที่ขึ้นตามภาพนี่แหละครับผม ให้คุณผู้ชมเลือกตัวเลือกไปที่ Fight to the End นะครับ พอคุณผู้ชมเลือกตัวเลือก Fight to the End ไปปุ๊บนะครับ เล่นมาถึงจุดจุดหนึ่งจะมีตัวเลือกอีกแล้วครับผม ตามรูปที่คุณผู้ชมเห็นเลยนะครับ ถ้าคุณผู้ชมเลือก Agree นะครับ ถ้าเลือก Agree แล้วจะจะได้ฉากจบ bad ending เลยครับผม แถม Game Over ด้วยนะครับ แต่ไม่ต้องห่วงนะครับว่าถ้าจบแบบ bad ending และ Game Over แล้วเนี่ย ไม่ใช่ว่าจะจบทันทีนะครับ เราสามารถ continue กลับไปที่จุดเริ่มต้นของฉากที่เราเลือกตัวเลือก Agree กับ Refuse ได้นะครับผม เอาเป็นว่าถ้าคุณผู้ชมอยากได้ฉากจบแบบที่
Okay.
สอง นะครับ ง่ายๆเลยคือตอนที่ขึ้นตัวเลือกตามที่คุณผู้ชมเห็นนี่เลยนะครับ ให้เลือก Refuse แล้วเล่นไปเรื่อยๆ ก็จะเจอฉากจบแบบที่ สอง นะครับผม